สวัสดีค่ะ ส้มจี๊ดกับรถ Stormtrak ขับเคลื่อน4ล้อ ราคา 1,399,000 บาท คันนี้แต่งชุดเหล็ก Hamer รอบคันใส่ล้อแม็กไซส์ 20 จัดทรงยก 2 นิ้วหล่อมาก ๆ ค่ะ ฟังก์ชันคันนี้มาครบมาเต็มเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Bi-Turbo แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร จัดไปเลยค่ะกับเกียร์ออโต้ 10 สปีดเป็นเกียร์ e-shifter ไฟฟ้าค่ะ แต่งล้ออะไรบ้าง ตามไปชมกันเลยค่ะ มาชมความหล่อด้านหน้าก่อนเลยค่ะ เริ่มจากด้านบนตัวรถค่ะ บนใส่ฝากระโปรงทรงฟิตค่ะ รูปม้ามัสแตงทำสีเดียวกับตัวคือสีเทาดำตัดกับสีดำด้านค่ะ ใส่อะคริลิก Ranger นะคะ นี่เป็นตัวนูนแบบนี้ค่ะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถค่ะ ไฟหน้านะคะ ก็เป็นทรง C-clamp แบบนี้มาจากโรงงาน ได้เป็นไฟ Matrix LED ไฟเนี่ยเปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัติ และลดแสงแยงตาให้อัตโนมัติด้วยค่ะ อัจฉริยะมากๆเลย เวลาเราเลี้ยวก็เพิ่มความสว่างให้อีกด้วยนะคะ ใส่ครอบไฟหน้าให้ครบเลย กระจังด้านหน้าค่ะ เสริมหล่อด้วยทรง Ranger Raptor V6 เพิ่มไฟ LED สีขาว 3 จุดหล่อๆแบบนี้ แข็งแรงทนทานกับกันชนหน้าเหล็กรุ่นใหม่ล่าสุด ของ Hamer นะคะ รุ่น Atlas หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ที่เรายังสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะคะ หูลากจูงก็ติดมาให้ครบเลย และนี่ค่ะสำหรับลูกค้าสายออฟโรดสายลุยนะคะ ก็สามารถจะติดตั้งพวกวินลากนะคะ เพิ่มเติมลากจูงได้ด้วยนะคะ แผ่นป้ายสามารถพับกระดกได้นะคะ ผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนช่วงล่างค่ะคันนี้แผ่นกันกระแทกนะคะ ก็จะเป็นแผ่นเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ ส่วนชิ้นด้านหน้าจะเป็นชุดงานเหล็กค่ะ หูลากจูงเดิมจะเป็นสีดำค่ะ ส่วนหูงานแต่งก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ เดี๋ยวส้มจะพาไปดูช่วงล่างของตัวรถกันต่อค่ะ ล้อแม็กสีดำคันนี้หล่อมาก ๆ เลยค่ะ ใส่ไซส์ 20 offset -24 จับคู่กับยางแอม MT Mud Terrain ดอกยางลึกใหญ่นะคะ สามารถลุยออฟโรดได้ทุกสภาพถนนเลย สเปคยางคือ 33 12.5 R20 ค่ะ ช่วงล่างนะคะ คันนี้เขามีโช้คอัพ monotube มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ใช้ช่วงล่างเดิม แต่ว่ามีการหนุนจัดทรงยก 2 นิ้ว เพราะเนื่องจากเราใส่ล้อและยางขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าปกติ และยางเปลี่ยนนะคะ ตัวปีกนกปรับองศาของ YONG กันด้วยนะคะ การที่เราใส่ปีกนกปรับองศาเนี่ยช่วยลดอาการการกินหน้ายางจะช่วยปรับมุม camber caster นะคะ ให้กลับมาตั้งตรงค่ะ การใช้งานก็จะปกติคล้ายใกล้เคียงกับที่เราออกจากโรงงานเลย save เงินในกระเป๋าเราได้เยอะเลยทีเดียว คันนี้เราเสริมคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วเป็นแบบหมุดเงินด้วยนะคะ คิ้วล้อสีดำด้านปกป้องตัวรถได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เวลาเราใส่ล้อนะคะที่ใหญ่ขึ้นใส่คิ้วล้อเนี่ยก็จะช่วยทำให้ตัวล้อลดอาการการยื่นได้นะคะ ดูได้จากมิติด้านหน้าตัวรถแบบนี้เลยนะคะทำให้ลดการยื่นน้อยลงนะคะ ปกป้องตัวรถได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย กระจกข้างเป็นสีดำค่ะ มาพร้อมกับตัวกล้องรอบคันและไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะคะ กระจกสามารถพับได้นะคะ แบบนี้พับมาด้านหน้าได้ มอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย และมีตัว blind spot มาที่ตัวกระจกด้วยนะคะ ตัวเรดาร์นะคะ เขาจะจับสัญญาณด้านหลังถ้ามีรถมาในมุมอับก็จะส่งไฟกระพริบเป็นสีส้มแบบนี้นั่นเองค่ะ มาดูด้านข้างตัวรถกันต่อค่ะ มือจับนะคะ เป็นระบบ Push Start Smart Key สอดมือรถปลดล็อกให้เลยนะคะ เบ้ารองมือจับมาให้ครบเลย ด้านบนนะคะ ติด Solar Roof นะคะ ตัวงาน Hamer ค่ะ เป็น rack หลังคารุ่นใหม่ล่าสุด ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดเสียงเงียบและบรรทุกของได้เยอะเลยค่ะ กันสาดติดตั้งเพิ่มเติมให้เปอร์เซ็นต์ฟิล์มนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ มาดูด้านข้างอีกนะคะ ตรงนี้เรามีเสริมหล่อด้วยบันไดข้างค่ะ เหล็ก Hamer รุ่น Shadow ค่ะ มีตัวกันลื่นตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เวลาเราก้าวขึ้นลงรถ และถ้าเราเปิดประตูเนี่ยก็จะมีไฟส่องสว่าง พื้นด้านล่างเวลาเราก้าวขึ้นลงสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ไปดูต่อค่ะ ด้านท้ายของตัวรถค่ะ ติดตั้งฝาถังน้ำมันเพิ่มเติมให้นะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนได้อย่างดีเลย น้ำมันเติมน้ำมันตัวดีเซลรองรับน้ำมัน B20 ค่ะ รถไม่ได้ล็อก ฝาถังสามารถเปิดเติมน้ำมันได้เลยค่ะ คิ้วล้อติดให้ทั้งหมด 4 คิ้วล้อเลย บาร์ด้านหลังค่ะ ตัวนี้สามารถเลื่อนได้นะคะ มี 5 ล็อก 5 step แบบนี้เลยนะคะ เราอยากจะบรรทุกนะคะตำแหน่งไหนนะคะ ก็สามารถจะปล่อยล็อกแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ ถ้าสิ่งของยาวนะคะ ก็สามารถเลื่อนมาให้สุดกระบะได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 5 ล็อก 5 step ขนไม้ขนบันไดนะคะ ขนย้ายสิ่งของได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ด้านข้างติดสติกเกอร์นะคะ Ranger Raptor ตัวนี้เราเป็นตกแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้าค่ะ บันไดเหยียบท้ายมาแล้วจากโรงงาน หยิบสัมภาระด้านท้ายตัวรถได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฟท้ายมาพร้อมกับ Blind Spot นะคะ ตรวจจับรถในมุมอับสายตานั่นเอง เป็นไฟท้ายแบบ LED ใส่ครอบไฟท้ายให้ครบเลย ครอบฝาท้าย 4ID Ford สีดำเว้าโลโก้แบบนี้ มีกล้องให้รอบคันนะคะ มือจับอยู่ด้านบน ไฟเบรกอยู่ด้านบน มีตัวกุญแจนะคะ ที่เราสามารถไขล็อกฝาท้ายได้อีกชั้นหนึ่ง safety ปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ฝาท้ายค่ะ มีตัวผ่อนแรงนะคะ ฝาท้ายให้ด้วย เวลาเราปิดค่ะ ฝาท้ายจะปิดได้เบามากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ปิดฝาท้ายด้วยมือเดียวได้เลยค่ะ ตัวชาร์จไฟท้ายกระบะก็มีมาให้นะคะ เหมือนกับตัวรุ่น Wildtrak เลย กระบะท้ายลึกมากๆเลยค่ะ จุถึง 540 มิลลิเมตรเลยความสูงของเขานะคะ บรรทุกได้ดีมากๆเลย ตอบโจทย์การใช้งานสุดๆไปเลยค่ะ กับกันชนท้ายเหล็ก Hamer ค่ะ รุ่น Nova นะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวไฟนะคะ เวลาเราถอยแล้วก็ไฟเบรกนะคะ ไฟส่องสว่างให้ แล้วก็มีตัว เซ็นเซอร์ที่เราสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม แล้วก็พิเศษค่ะลูกค้าเพิ่มหูลากจูงตัวนี้เพิ่มเติมสามารถได้ลากได้ถึง 3.5 ตันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานมากนะคะ ตัวนี้เหล็กหนาและใหญ่และแข็งแรงมาก แล้วข้อดีของงาน Hamer ทุกชิ้นนะคะ เขามีการรับประกันจากโรงงานด้วยนะคะ มีบาร์โค้ดให้คุณสามารถสแกนได้เลยค่ะ ทุกชิ้นงานของงาน Hamer เลย เบรกนะคะ ก็ได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ เบรกอยู่นะคะ เบรกหนึบแน่นอนปลอดภัยมั่นใจกับรถยนต์ Next Gen Ranger Stormtrak คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวส้มจะพาไปดูภายในของตัวรถกันต่อค่ะ สอดมือนะคะ รถจะปลดล็อกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ เบาะได้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะคะ ปรับได้ 8 ทิศทางเลยนะ เป็นเบาะไฟฟ้าสีดำค่ะ เดินตะเข็บได้ด้วยสีแดง แล้วก็ปักคำว่า Stormtrak ตัวที่ตัวเบาะด้วยนะคะ เดินด้ายดิ้นเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะหรูหรามากนะคะ ภายในก็กว้างขวางมากๆค่ะ หน้าจอให้มาขนาด 12 นิ้วค่ะ เป็นระบบสัมผัสนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto มาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินอัตโนมัติค่ะ มีแท่นชาร์จไฟไร้สายนะคะ แล้วก็มีตัวเกียร์เนี่ย เป็นเกียร์แบบ e-shifter ไฟฟ้านะคะ เขาสามารถจะปรับเปลี่ยนเกียร์ให้เองได้เลย แล้วก็คันนี้นี่เทพมากนะคะ เขาจะมีตัวช่วยจอดรถอัจฉริยะนะ มีทั้งรุ่นขับ 2 และขับ 4 เลย แต่คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ก็ใช้ปรับโหมดขับขี่นะคะ แบบหมุนได้เลย มีโหมดขับขี่ให้เลือกด้วยถึง 6 โหมดเลย ระบบ safety ปลอดภัยนะคะ ก็มีมาให้ครบเลย อย่างเช่น Airbag เนี่ยมีให้ทั้งหมด 7 ลูกเลยนะคะ ระบบเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกมาให้ครบระบบช่วยขับขี่นะคะ ขับเองเบรกเองให้แบบอัตโนมัติ แล้วพร้อมกับระบบช่วยจอดให้ด้วยนั่นเองค่ะ ใครสนใจอยากได้รถ Stormtrak ขับเคลื่อน4ล้อแบบนี้นะคะ สมรรถนะมาเต็มเป็นน้องๆของ Raptor นั่นเองนะคะ และแต่งหล่อๆแบบนี้สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0922599346 ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ แต่งรถหล่อแต่งรถสวยต้องส้มจี๊ดสิคะ โทรเข้ามาหาส้มจี๊ดได้เลยนะ เรารับสายอยู่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย